ไวรัสมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวป้าทำให้ดู
ป๊าป๊าไวรัสมันจะลอยมามันจะเข้าปากปัง
อ๋อฮะ นี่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 ไวรัสเป็นอย่างนี้ ว่าอยากรู้ว่าไวรัสไปไหน
ไวรัสออกข้างนอก
ไวรัสอะเวลามันเข้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วในหน้าก็มือไปจับไวรัส แล้วก็เอาเข้าปาก แคะตาแคะจมูก ไวรัสเนี่ย มันเป็นตัวเล็กๆแล้วมันก็จะเข้าไปข้างในปื๊บ
ไม่ใช่อันนี้มันตัวเล็กเหลือตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้มันเขาสมมุติให้ดูไงแต่ไวรัสมันมองไม่เห็นพอมันเข้าไปใช่ป่ะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในปอดมันจะขยายจากหนึ่งตัวเนี่ยเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว
ป๊าป๊าครับมันมีปากตรงนี้
ใช่แล้วพอไวรัสมันเยอะใช่ป่ะเกาะปอดเยอะเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วในหน้าก็จะตัวร้อน
ป๊าป๊า
แล้วก็จะมีน้ำมูกนี้ ในหน้าก็ต้องกินยา
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าเวลามันเข้าไปในปากอ้าว
เออพอกินยาลดไข้ไวรัสมันก็จากสิบตัวมันก็ลดเหลือเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง มันก็จะตาย
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
รู้ว่าไวรัสมันไปไหน
เพราะว่าคุณคุณหมอฉีดยาให้แล้วมันก็หาจะหาย
อ่ามันตายพอมันอยู่ในร่างกายมันไวรัสมันตายเสร็จมันก็ลงไปในท้อง
ป๊าป๊าครับ
แล้วในหน้าก็อึออกไป
ป๊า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  คุณคุณหมอฉีดยาไวรัสอะไว
ใช่ป่ะ เออ
ไวรัสโดนฉีดยาไปแล้ว
ใช่มันก็เลยออกไปออกจากร่างกายในหน้าไปแล้ว
ไหน
ออกไปพร้อมอึ
ไม่ใช่ไวรัสไม่ได้เป็นอื้อ
ใช่ ก็ไวรัสเนี่ยละมันอยู่ตรงจมูกเนี่ยก็ล้างจมูกมันก็ออกมากับน้ำมูกไง
ไหน
ก็ตอนนี้ไม่มีไง
ไวรัส
ไวรัสเวลาคนป่วยอ่ะมันจะมีน้ำมูก มันก็มีน้ำมูกเราก็ล้างจมูกไวรัสมันหลุดออกมา
ป๊าป๊าไม่ใช่ไวรัสไม่ใช่สีเขียวน้องก็เป็นเป็นสีเขียวนี่
เออ
ป๊าป๊านะน้ำน้ำมูกมันเขียวเหมือนไอ้นู่นอ่ะ
เขียนเหมือนต้นไม้เหรอ
ใช่น้ำมูกไหลมันจะเป็นเขียวเขียวอ่ะ
ใช่
เขียวเขียวมันก็ต้องเป็นกรีน
เพราะ เออในหน้าคือ green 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 ไวรัส
ป๊าป๊าแดงคือเลือดออก
อันนี้ก็อันนี้คือเรียก red
เรดก็คือเลือดออก
เออ red ก็คือเลือดออกเพราะฉะนั้นอ่ะเราห้ามเอามือไปจับของสกปรกแล้วก็ เอาเข้าปากโดยไม่ล้างมือ
ป๊าป๊า
โอเคไหม
ถ้าป๊าป๊าครับถ้าป๊าป๊าถ้าเราไม่ล้างมือ ถ้าเราไม่ล้างมือจะจับขนมได้ยังไงล่ะ
ใช่จับไม่ได้เราต้องล้างมือก่อนกินขนมใช่ไหม
ไม่ใช่ ไวไวรัสมันจะเข้าไปขนม
เออเวลาตกของตกพื้นนะทำไงห้ามกิน
ห้ามกินมันจะเข้าไปในนี้
ใช
เข้าไปในพุงตรงนี้
่ เข้าไปในพุงตรงนี้เลยแล้วเราก็จะไม่สบาย
ป๊าป๊าไวรัสติดในสะดือ
เออเวลาไวรัสเข้าไปเราต้องไปหาใคร
คุณหมอ
อ่า เราต้องกินยา
ป๊าป๊า
ฆ่าไวรัสใช่ไหม
ใช่
แล้วไวรัสมันจะหลุดไปไหน
ไปนู่น
ไปไหนอะเวลามันตายแล้วอะ
มันมันไปอยู่ตรงพื้นไปแล้ว
ไม่มันก็หลุดออกไปจากจากเหงื่อจากจมูกน้ำมูกเราออกจากอุจจาระออกจากอึไง
ไม่ใช่
ไวรัสมันก็จะออกไปทางนั้นแหละ
ไม่ ไปทางไหนเนี่ยไวรัส
เวลาเราเหงื่อออกเราแข็งแรงอ่ะเราก็ ขับเหงื่อขับอะไรของเสียออกมาไง ของเสียในร่างกายอ่ะ มันจะออกมาทางเหงื่อออกมาทางฉี่ออกมาทางอึออกมาทางน้ำมูก โอเคป่ะ
ป๊าป๊าถ้าเราไอมันจะไวรัส ไวรัสชอบไอ
เออไวรัสมันเข้าไปใช่ป่ะร่างกายเราแข็งแรงเราก็ไอมันออกมา เราก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเรากลืนไป เรากินเข้าไปไวรัสมันก็อยู่ในนี้
เดี๋ยวน่าจะจามให้ออกไปเลยให้มันกระเด็นไปเลย
เออ ให้มันกระเด็นไปเลยใช่
ให้มันป๊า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 เปิดประตูให้ไวรัสมันออก
แต่เวลาจามต้องทำไง
ป๊าป๊าครับ
ฮะ
ป๊าป๊าถ้าดีน่าจามเชื้อโรคออกไปป๊าป๊าเปิดประตูข้างนอกไปเลยนะ
อ๋อเชื้อโรคมันจะได้ออกหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ ป๊าป๊าถ้าเราไม่เปิดประตูไวรัสมันจะ ถ้าไวรัสมันไม่ตายมันจะมีเรื่องมันจะเปิดขึ้นไม่ได้เลย
ใช่
ถ้าเราไม่เปิดป๊าป๊าดีน่าจะจำให้มันกระเด็นไปนู่น
เออ มันมีอีกอย่างหนึ่งเราเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดไวรัสมันก็ตายแล้ว แล้วเราจามใส่มืออย่างเงี้ยเราปิดปากนี่เวลาจามต้องทำไง
ไม่ใช่
ไหนโชว์ดิ
ป๊าป๊าดิเด็ก
ไหนเวลาจามทำไง
ป๊าป๊า
ปิดปากว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวไวรัสมันเข้าปาก
ก็จามไงเวลาจามแล้วเราเอาเสื้อมาปิด
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ทำอย่างนี้
เราสกปรกอยู่
อ๋อมือสกปรกอยู่แล้วเวลาเราจะจามทำไงถ้ามือเราสกปรก
ป๊าป๊าคันหัว
เราต้องเอาเสื้อมาปิดอย่างนี้ ทำดิไหนทำดิ เอาเสื้อขึ้นมาปิดเวลาจะจาม
ป๊าป๊าต้องให้ป๊าป๊าถ้าเราจะมันเวลามันจะเกินเดินไปไกลไปเลย
เหรอ
อาจู
แต่เราห้ามจามใส่คนอื่นนะ
เราต้องหันไปทางนู้น
เราต้องหันไปหันไปทางนอกคน เราต้องหันหนีคนแล้วเราค่อยจามโอเคป่ะ
ป๊าป๊าถ้าเราจำใส่คนคนคนจะไม่สบายเหมือนเด็ก
ใช่เราก็ติดกันไงในหน้าจามใส่ป้าป้าก็ติดอย่างเงี้ย
ย่าก็ติด
จามใส่เพื่อนเพื่อนก็ติด
ปู่ปู่ย่าก็ติดมาม่าก็ติดป๊าป๊าก็ติด
ใช่ ว่าเวลามันเข้าเวลามันกำลังจะเข้าไปในหน้าก็จามฮัดเชยมันก็กระเด็นใส่ป้าเลย เด็นใส่น้องโตด้วยเด็นใส่น้องเต๋อด้วย
ไม่ใช่น้องเต๋อยังไม่ได้เป็นหวัด
ก็อย่าไปปิดจามใส่เขาไง
ป๊าป๊า พอพอน้องเต๋อละร้องไห้ปั๊บน้องเต๋อก็มีน้ำมูกไหล
อืม
เหมือนกัน
นั่นแหละ เราก็สั่งมูกออกไวรัสมันก็หลุดออกไปแล้ว
ป๊าป๊าครับ น้องเต๋ออะร้อง น้องน้องน้องเต๋อบอก น้องเต๋อน้องเต๋อร้องไห้ไม่อยากล้างจมูกอะน้องเต๋อไม่มีน้ำมูกไหลก็ไม่ร้องไห้ถ้าถ้าไดน่าทำเสียงกองปั๊บน้องเต๋อก็ไม่ร้องไห้เลยดีแล้วก็เช็ดให้น้ำมูกเลย
อืม อื
ไวรัสก็
ม
กลัวกระดาษไปเช็ด
เออเอากระดาษไปเช็ดไวรัสออกให้น้องใช่ไหม
ใช่
น้องร้องไห้มีน้ำมูก อืม
น้องน้ำตาไหลเหมือนไดน่า
ใช่แต่น้ำมูกที่น้องร้องไห้มันไม่ใช่ไวรัสมันเป็นเขาเรียกว่า มนุษย์ <coughs> น้ำมูกมันมีหน้าที่ ดักจับสิ่งสกปรกเวลามันมีสิ่งสกปรกเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะผลิตน้ำมูกออกมา เพื่อดักจับฝุ่นดักจับของไม่ดีแล้วเราก็สั่งออกมา
ป๊าป๊าที่หน้าดิบให้เชลโลแบบนี้ไป
เออใช่
และป๊าป๊าดูนะ
อียา
<laughs> ป๊าป๊าถ้าเรา
ไวรัสมันกระเด็นไปแล้ว
ป๊าป๊าถ้าเราใช้มือดิบปั๊บไว้ละป๊าป๊าใช้มือดิบแบบนี้
โอเค ปึ้งเออ
มันจะกระเด็นใส่
อ่างั้นมาบอกเพื่อนๆก่อนเราทำยังไงเวลาเราเราเข้าบ้านมาเราควรทำอะไรล้างมือพูดดิหมอกล้องบอกเราควรล้างมือ
ป๊าป๊าดูนะ ป๊าป๊าดูเชลโลกระตุ้
เหรอโอ้โหกระเด็นเลย
ง กระเด็นไปนี่เลย
อ่าไหนเอาไวรัสมาโชว์เพื่อนๆนี้เพื่อนๆดูนะไวรัสมันเป็นอย่างนี้มาดูกล้อง
นี่
เอาโชว์กล้องหน่อย นี่เพื่อนๆบอกดิเพื่อนๆนี่คือไวรัส
นี่ นี่คือไวรัส
อ่ะโชว์ก่อนพูดหนึ่งสองสาม
ไวรัสเขาเอาเข้าปากไม่ได้
อ่ะโชว์เออไวรัสเขาเอาเข้าปากไม่ได้ ใช่ไหม แล้วทีนี้เราเราเวลาเราเลอะไวรัสเราต้องทำไง
ล้างมือ
ล้างมือด้วย
ป๊าป๊าดีนะ
ล้างมือกับอะไร
ป๊าป๊าครับ
ล้างมือกับอะไรกด
กดน้ำ
ไม่ใช่โซฟ
โอ้
สบู่
ป๊าป๊าเชอเชลโลมันกวดสบู่ และเชลโลก็หล่นหล่นในบนในท่อน้ำ
เออ ในท่อน้ำล้างมือให้สะอาด
ในท่อน้ำอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เออ
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
มันจะลงในท่อน้ำตรงนี้เลยนะมันก็ถึงไปนี่เลยนะ
เออ เออ มันจะหล่นลงไปเลยนะ
ป๊าป๊าถ้าเราอยากล้างมือเราก็ต้องไปล้างมือตรงนี้
เหรอ
เออ